ค่ะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่ไทยจะพบกับเวียดนามนะคะคาดว่าซิโก้จะใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงใกล้เคียงกับการอุ่นเครื่องกับฮ่องกงนะคะและย้อนไปดูสถิติในทีมชุดใหญ่กันนะคะทีมไทยมีภาษีเหนือกว่าเวียดนามนอกจากนั้นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั้นสถิติการทำประตูของศูนย์หน้าธีรศิลป์แดงดาก็ยังดีกว่าเลคองวินของเวียดนามติดตามจากคุณประภาพรชวนาสิริค่ะ
สถิติของทีมชาติไทยกับเวียดนามในการเจอกันนะคะถ้าหากจะนับเฉพาะชุดใหญ่ถือว่าเจอกันหลายครั้งทีเดียวนะคะเจอกันทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะทีมชาติไทยมีสถิติที่ดีกว่านะคะเจอกัน ยี่สิบ ครั้งทีมชาติไทยชนะไป สิบสี่ ค่ะแล้วก็เสมอกันไป สี่ นัดนะคะส่วนอีก สอง นัดที่เหลือเป็นทีมชาติเวียดนามที่สามารถเอาชนะได้นะคะซึ่งทีมชาติไทยนั้นทำไปในการเจอกับเวียดนามทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ประตูนะคะและเสียไป สิบหก ประตูค่ะแต่ว่าในการลงเล่นของทีมชาติชุดใหญ่ สอง นัดหลังสุดที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามถือว่าทีมชาติไทยชนะรวดเลยนะคะเพราะว่าเคยชนะในการแข่งขันฟุตบอลซูซูกิคัพนะคะเป็นรอบแบ่งกลุ่มค่ะทีมชาติไทยชนะเวียดนามไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะอีกหนึ่งนัดเป็นเกมที่ทีมชาติไทยนั้นเปิดบ้านเอาชนะเวียดนาม หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดแรกนะคะ ผลงานของศูนย์หน้าทั้งสองทีมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามนะคะถ้าหากจะยกมาเด่นๆทีมชาติไทยต้องยกให้กับธีรศิลป์แดงดานะคะศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยที่วัดกันในเกมนี้เลยนะคะที่จะเจอกับทีมชาติเวียดนามค่ะเพราะว่าธีรศิลป์แดงดานะคะส่วนสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยมาแล้วหลายชุดนะคะทั้ง สิบเจ็ด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปีรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่นะคะซึ่งธีรศิลป์นะคะ ลงเล่นทั้งหมด หกสิบเจ็ด นัดนะคะทำไปทั้งหมด สามสิบสอง ประตูค่ะจุดเด่นของธีรศิลป์ก็คือเรื่องความคมและก็ความแน่นอนของการทำประตูนะคะแต่ว่าจุดด้อยของธีรศิลป์ก็คือเป็นศูนย์หน้าที่แทบจะไม่ค่อยหาพื้นที่ในการที่จะทำประตูเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าหากได้บอลแล้วก็ได้มีโอกาสทำประตูจะทำประตูได้อย่างแน่นอนนะคะ ขณะที่เลกองวินค่ะศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนามนะคะซึ่งเป็นศูนย์หน้าที่ทีมชาติไทยซิโก้ได้สั่งแล้วว่าให้จับตามองนะคะเลกองวินสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะคะลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของเขาทั้งหมด หกสิบเก้า นัดค่ะทำไปทั้งหมด สี่สิบ ประตูนะคะสำหรับเลคองวินที่ทำประตูให้กับทีมชาติเวียดนามได้เลคองวินนี่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่น่าจับตามองเพราะว่าเป็นศูนย์หน้าที่มากประสบการณ์นะคะและก็เป็นศูนย์หน้าที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดด้อยของเลคองวินคือการจบสกอร์อาจจะไม่แน่นอนเท่าธีรศิลป์นะคะเพราะฉะนั้นในการลงเล่นระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามก็อาจจะเป็นการวัดความคมของทั้งธีรศิลป์และเลกองวินได้ค่ะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังไม่ตัดสินใจนะคะว่าจะใช้ใครลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในการเจอกับเวียดนาม แต่ว่ามีการแย้มเอาไว้เล็กๆนะคะว่า สิบเอ็ด ตัวจริงจะใกล้เคียงกับเกมที่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับทีมชาติฮ่องกงนั่นเองนะคะ รูปแบบการเล่นยังคงเป็นรูปแบบเดิมค่ะ สี่สามสาม นะคะ ส่วนทางฝั่งเกมรุกเนี่ยซิโก้ได้มีการวางเอาไว้คร่าวๆนะคะว่าจะให้ชนาธิปสงกระสินลงยืนเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ เช่นเดียวกับมงคลทศไกรนะคะ และศูนย์หน้าก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดาเช่นเดิมนะคะ นี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงคร่าวๆที่ซิโก้วางเอาไว้ในการเจอกับเวียดนามค่ะ
และสำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะย้ำว่าแผนการเล่นที่สำคัญของนักเตะไทยคือต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ เพราะเวียดนามเล่นดุดันและเป็นทีมที่มีแรงฮึดจากเสียงเชียร์ค่ะ
ก็เวียดนามเองเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้าน แล้วก็เกมรุกดุดันนะครับ ฉะนั้นเราก็รู้ว่าเราจะต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่าเป็นนักเขาเรียกว่า young blood ก็คือวัยรุ่นนะครับ ฉะนั้นเขาจะมีพลังเมื่อส่งเสียงเชียร์ สี่หมื่น คนเนี่ย ฉะนั้นเราก็ต้องมีสมาธินะครับ ฉะนั้นเกมที่เราจะต้องเล่นต้อง รู้จัก control เกมควบคุมอารมณ์นะครับ ต้องเล่นในเกมของเราตลอด เก้าสิบ นาทีต้องไม่เสียสมาธินะครับ
ค่ะ เห็นว่าเกมในกับอิรักเนี่ยค่ะเขาเพรสค่อนข้างดี
ใช่ใช่ใช่อิรักก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งใช่ไหมยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเวียดนามได้จริงๆแล้วเวียดนามมีโอกาสที่จะ ชนะด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็โชคร้ายช่วงท้ายเกม ฉะนั้นเราก็คงไม่ประมาทแน่นอน เพราะว่าเราจะคิดว่าเราเล่นในบ้านเวียดนามเราเราจะเป็นต่อนะฮะ ฉะนั้นโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะครับ แต่เราก็จะพยายามทำทุกวิธีทางนะครับ
เลคองวินก็จะ
ในซีเกมที่ผ่านมานะคะคงจะจำกันได้ตวนฮุงค่ะนักร้องเพลงป๊อปชื่อดังของเวียดนามคนนี้นะคะเข้ามาอยู่ข้างๆดิฉันเนี่ยแหละค่ะเขาเคยหน้าแตกมาแล้วนะคะจากการ เปิดเผยว่าตัวเองจะโกนศีรษะหลังจากที่ ได้คาดการไว้ว่าเวียดนามจะชนะไทยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวียดนามแพ้ไทยในการแข่งขันรอบสุดท้ายนัดแบ่งกลุ่มหนึ่งประตูต่อสามนะคะก็ครั้งนี้ออกมาพูดอีกนะคะคุณวราวิทย์บอกว่า จะชนะไทยสองประตูต่อศูนย์แต่ไม่กล้าฟันธงในเรื่องของการประกาศโกนศีรษะอาจจะกลัวหน้าแตกอีกหรือเปล่าพรุ่งนี้คงจะได้ทราบกันนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาเวียดนามเจอกับไทยถ้าชนะไทยก็อยู่เป็นจ่าฝูงต่อค่ะ
ครับเพราะว่า